ลิโซโปรูซีแฟรน เบแมกแคลสทรอน แบเร โบอะลู เกลอินเทล คาซิเจอร์ดีตะกั่วไนฟอสหนูพวงบิส ออกซันเซเทโพโล ฟูคลอโบไอแอด ฮีนีอาคลิปซิเล สแควนไทวาโค แมงเหล็กโคนิก คอปซิ่ง หมู่ที่ 1 อโลหะ H ไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเลียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หมู่ที่ 2 โลหะแอลคาไลเอิร์ธ Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่ที่ 3 B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม Nh นิโฮเนียม หมู่ที่ 4 C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทินดีบุก Pb เลดตะกั่ว Fi ฟลูโรเวียม หมู่ที่ 5 นิโตรเจน N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As สารหนู Sb พวง Bi บิสมัท Mc มอสโกเวีย หมู่ที่ 6 แซลโคเจน O ออกซิเจน S กำมะถัน Se ซิลิเลียม Te เทลลูเรียม Po โพโลเนียม Lv ลิเวอร์มอเลียม หมู่ที่ 7 แฮโลเจน F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน Ts เทนเนสซีน หมู่ที่ 8 แก๊สเฉื่อย He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปทอน Xe ซีนอน Rn เรดอน Og โอกาเนซอน หมู่ทรานซิชัน Sc สแกนเดียม Ti ไทเทเนียม V วาเนเดียม Cr โครเมียม Mn แมงกานีส Fe เหล็ก Co โคบอล In นิกเกิล Cu ทองแดง Zn สังกะสี